กลับมาอีกครั้งกับโครงการ Easy e-Receipt สองจุดศูนย์ ปีนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ใช้สิทธิ์ซื้ออะไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ โครงการ Easy e-Receipt สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นมาตรการจากทางรัฐบาลที่มุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโอกาสให้ผู้ที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สามารถนำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าหรือบริการมาลดหย่อนภาษีได้ถึง ห้าหมื่น บาท นอกจากจะปรับวงเงินเพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาทแล้ว ยังมีการแบ่งวงเงินออกเป็น สอง ส่วนนั่นก็คือ ส่วนที่ หนึ่ง สามหมื่น บาทสำหรับการซื้อสินค้าหรือบริการที่มีการออก e-Tax Invoice หรือ e-Receipt ส่วนที่ สอง สองหมื่น บาทสำหรับการซื้อสินค้าหรือบริการจากร้านค้าวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจเพื่อสังคม หรือสินค้า OTOP ที่มีการออก e-Tax Invoice หรือ e-Receipt ในส่วนของสินค้าที่ไม่เข้าร่วมโครงการได้แก่ สินค้าประเภทฟุ่มเฟือย เช่น สุรา เบียร์ ยาสูบ รถยนต์ และน้ำมัน สอง ค่าบริการต่างๆ เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา และประกันวินาศภัย นอกจากนี้ยังไม่ครอบคลุมบริการท่องเที่ยวและที่พักด้วยเช่นกันครับสำหรับระยะเวลาโครงการของปีนี้ เริ่มตั้งแต่ สิบหก มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับโครงการนี้นะครับ เหมาะสมอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องการลดหย่อนภาษีอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นอย่าลืมวางแผนการใช้จ่ายล่วงหน้า เพื่อรับผลประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้กันด้วยนะครับ